ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาบอกอยากจะให้ปปช.ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งทำงานแบบนี้ถูกหรือผิดเกิดขึ้นที่ไหนติดตามเพิ่มเติมกับพี่จัดครับ
เที่ยงร้องทุกข์กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแหมคุณผู้ชมวันนี้เที่ยงร้องทุกข์ของเรายินดีเป็นอย่างยิ่งฮะเพราะปกติแล้วเนี่ยจะมีเอกสารกองอยู่ตรงนี้วันนี้ไม่มีเพราะว่าวันนี้มีเอกสารส่งกลับมาเป็น feedback จากหน่วยงานที่เรานั้นเคยหยิบเรื่องราวของหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยมาพูดคุยกันในรายการเปิดออกมาได้หลายคนนึกว่าตู้นี้เปิดไม่ได้ ตู้ไปรษณีย์อะไรจะเปิดไม่ได้ละคุณต้องเปิดได้สิ มาแล้วครับเป็นจดหมายจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โอ้มาจากส่วนกลางเลยนะฮะปปช.นั้นส่งเรื่องมาหาเราครับบอกว่าตามที่มีการนำเสนอข่าวทางช่องวันเมื่อ6พฤศจิกายนที่ผ่านมาในช่วงเที่ยงร้องทุกข์เนี่ยแหละเรื่องขอความเป็นธรรมถูกปปช.ภาค 5 ข่มขู่ส่งเรื่องร้องเรียนไปแล้วยังเงียบ สำนักงานปปช.วันนี้ขอชี้แจงมาบอกว่าก่อนหน้าที่เที่ยงร้องทุกข์จะนำเสนอเรื่องนี้มีผู้ร้องเรียนเข้าไปยังปปช.เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วฮะ และที่สำคัญคือปปช.นั้นก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วและขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องและจะให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ตอนนี้ครับแล้วเบื้องต้น หลังจากตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนปปช.ให้การเพิ่มเติมบอกว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวนั้นพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการไต่สวนเพื่อรอผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เที่ยงร้องทุกข์นั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดขึ้นอีก เมื่อคุณส่งทุกข์เข้ามาเราส่งทุกข์ผ่านไป ถึงหน่วยงานต่างๆถ้าหน่วยงานต่างๆอยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นขอให้ส่งเอกสารลักษณะแบบนี้กลับมาให้เราแบบที่ปปช.ส่งมาให้เราแบบนี้ฮะ เราจะปลื้มใจเป็นอย่างมากและเราจะไม่ขาดตกบกพร่องถ้าหน่วยงานรัฐชี้แจงมาเราชี้แจงกลับแทนให้ท่านว่าท่านได้ปฏิบัติการตามที่ประชาชนนั้นต้องการเรียบร้อยแล้วหรือหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดส่งกลับมาได้อย่างเที่ยงร้องทุกข์ วันนี้มีความสุขมากเพราะว่าเที่ยงร้องทุกข์ได้รับจดหมายกลับคืนมาแบบนี้ถือว่าเราทำสำเร็จในระดับหนึ่ง ใครก็ตามมีทุกข์ครับส่งทุกข์ของท่านเข้ามาที่ที่อยู่ตรงนี้อย่าลืมว่าทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ